All About LD รู้แน่ ดูแลได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรดารณีศักดิ์สิริผล อาจารย์ประจำบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวันนี้เรามาพบกันในหัวข้อเรื่องของสีกับการเรียนรู้ เอ แล้วสีนั้นสำคัญอย่างไรกับการเรียนรู้ ทำไมเราถึงพูดว่าการใช้สีเนี่ยสัมพันธ์กับในเรื่องของการเรียนรู้ หรือว่าสีจะช่วยในการจดจำได้ดี เราเคยเราคงเคยได้ยินในเรื่องของอะไรคะ color code นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเรียนรู้ได้อย่างไรนะคะ สีเป็นหนึ่งประเภทนะคะของความจำรู้สึกสัมผัสที่นักจิตวิทยาเนี่ยให้ความสำคัญกับการสัมผัสทางตา หรือการสัมผัสจากการมองเห็นนะคะ แล้วก็มีบทบาทสำคัญประการหนึ่งที่จะช่วยให้สามารถเนี่ยจดจำได้ดียิ่งขึ้น มีผลงานวิจัยจำนวนมากที่ยืนยันว่าสีเป็นตัวกระตุ้นจากการมองเห็นช่วยเพิ่มการจดจำให้มีระยะเวลาเนี่ยยาวนานขึ้น หรือมะหรือหมายความว่าให้จำได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็จำได้นานดันนานนานมากขึ้นนะคะ ดังจะเห็นได้จากการที่เราทำไมคะ ถ้าเราอ่านข้อความที่มีตัวหนังสือสีดำทั้งหมดเนี่ยนะคะ ในหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยสีดำทั้งหมดเลยนะ เราอาจจะจำคำสำคัญหรือข้อความได้ในระยะเวลาสั้นๆนะ เพราะมันเหมือนกันไปหมดเลยเนาะนะคะ แต่ถ้าในข้อความหรือเนื้อหาที่เราอ่านเนี่ยมีคำหรือข้อความที่เป็นสีอื่นขึ้นมา อย่างเช่นสีดำทั้งหมดแล้วมีสีแดงขึ้นมากลุ่มหนึ่งนะคะเป็นคำหนึ่งหรือเป็นวลีหนึ่งเนี่ยก็จะช่วยให้เราจดจำได้ดีนะคะ แล้วเราก็จะจดจำได้นานมากขึ้น เคยไหมคะที่เราแบบเราอ่านแล้วมีคำสำคัญขึ้นมานะแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สีนะคะ สีเขียวเข้ม สีน้ำเงิน สีฟ้า หรือว่าสีม่วง สีเหล่านี้ก็จะช่วยดึงดูดในเรื่องของการจดจำได้ดียิ่งขึ้น ในการเรียนรู้ของเด็กก็เช่นเดียวกัน สีเข้ามามีบทบาทในการจำของเด็ก ผู้สอนสามารถนำความรู้เรื่องสีมาใช้ในการสอน มาทำสื่อการสอนเพื่อกระตุ้นให้เด็กจดจำ เช่น การใช้สีกำหนดทิศทางของการเขียนตัวพยัญชนะ นะคะเด็กบางคนเนี่ยอาจจะมีการเขียนที่ไม่ถูกวิธีหรือเรียกว่าเขียนไม่ถูกหลักของการเขียนพยัญชนะ ดังนั้นการใช้สีมากำหนดเป็นทิศทางของการเริ่ม แล้วก็สิ้นสุดการเขียนก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นสีเนี่ย เราสามารถนำมาใช้ได้นะ ผู้สอนเนี่ยอาจจะเคยพบ อย่างเช่นสมมุติว่าเด็กเนี่ย เขียนกอไก่นะคะ บางคนก็เขียนจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ หรือมอม้าอย่างเงี้ยนะคะ เด็กบางคนก็จะเขียนจากข้างหลังมามาข้างหน้า หรือม้วนหัวเนี่ยนะคะ ม้วนหัวของตัวมอม้าเนี่ยอาจจะม้วนหัวผิดทิศทางอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราสามารถใช้สีมาเป็นมาเป็นตัวนำนะคะ หรือว่ามาเป็นส่วนที่จดจำ โดยปกติเนี่ย เราก็สามารถใช้สีนะคะอย่างเช่นใช้สีเขียวมาเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ใช้สีแดงมาเป็นจุดสิ้นสุดของการเขียนอย่างเนี้ยนะคะสีเขียวเปรียบเสมือนอะไรคะเปรียบเสมือนไฟเขียวซึ่งการกำหนดสีในลักษณะนี้จะสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่รอบตัวเด็กนะคะ อย่างเช่นไฟสัญญาณจราจรอย่างเงี้ย ไฟเขียวหมายถึงอะไรคะไฟเขียวก็หมายถึงไปได้ใช่ไหมคะไฟเขียวรถไปได้เพราะฉะนั้นรถก็จะทำไมคะเคลื่อนที่ไปนะคะอ่ะพอเป็นไฟเหลืองก็ทำไมคะชะลอเตรียมอะไรคะเตรียมหยุดใช่ไหมคะแล้วก็พอไฟแดงขึ้นปั๊บหมายความว่ารถทุกคันต้องทำไมคะหยุดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เพราะฉะนั้นเด็กก็จะจดจำว่าไฟเขียวรถไปได้เคลื่อนที่ได้ไฟแดงเป็นไงคะหยุดนะคะเพราะฉะนั้นการใช้สีมาช่วยในการจดจำหรือมาเป็นสัญญาณหรือมาเป็นรหัสเนี่ยนะคะหรือที่เราเรียกกันในภาษาอังกฤษว่า color code เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของเด็กนะคะแต่ข้อควรระวัง บางบางครั้งเนี่ยการใช้สีที่มากเกินไปอาจจะทำให้เด็กทำไมคะสับสนนะคะและยากต่อการจดจำเพราะนั้นถ้าเรากำหนดสีใดเป็นจุดเริ่มต้นและสีใดเป็นจุดสิ้นสุดแล้วเนี่ยเราควรจะใช้ให้คงที่นะคะไม่ใช่ว่ากอไก่สีเขียวเป็นจุดเริ่มต้นสีแดงเป็นจุดสิ้นสุดนะคะพอตัวปอปลาปั๊บ สีส้มเป็นจุดเริ่มต้นสีน้ำเงินเป็นจุดสิ้นสุดแบบนี้เด็กจะสับสนเพราะนั้นการใช้ให้คงที่ว่าสีเขียวเป็นจุดเริ่มต้นและสีแดงเป็นจุดสิ้นสุดจะเป็นตัวที่ เป็นจะเป็นส่วนที่ทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะจดจำได้ดีนอกจากนั้นการกำหนดสีที่สอดคล้องกับ สิ่งที่อยู่รอบตัวเด็กนะคะหรือสิ่งที่เด็กรับรู้นะคะจากการ จดจำเรื่องสีเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เด็กสามารถที่จะจดจำนำไปใช้นะคะในการที่จะเรียนรู้ได้ดีอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ สีกับการ จดจำในเรื่องของการเรียนรู้ค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ